หาที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็คือว่า พี่ปุ๊กเขาอยากจะวางรูปแบบการทำงานให้เป็นระบบอย่างชัดเจน แล้วก็ไม่มีอะไรซับซ้อน แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำในการทำกิฟฟารีนออนไลน์ได้ นะครับ ก็เจดก็แนะนำพี่ปุ๊กไปบ้างเล็กน้อยแล้วแหละ แล้วก็ให้พี่ปุ๊กเนี่ยเอามาเอามา adapt ใช้กับทีมงาน ของพี่เขา นะครับ ก็คือว่าเราก็จะมาคุยถึงโครงสร้างการการทำงานระบบออนไลน์คร่าวๆ เท่านั้นเองไม่มีอะไร นะครับ ก็ คือว่า เริ่มแรกเลยแล้วกันเนาะก็คือว่าสิ่งที่ควรแนะนำให้กับสมา ให้กับสมาชิกใหม่ทราบนะครับถ้าว่ามีทีมงานเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็คือว่าหนึ่งเลยพวกแผนรายได้ นะครับ โดยโดยส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะครับพี่ปุ๊กเนี่ย เขาก็จะมองว่าเวลาเราจะให้ข้อมูลทีมงาน นะครับ เวลาเราจะให้ข้อมูลทีมงานเนี่ยบางทีเนี่ย ถ้าเราให้พวกเอกสารอะไรไปเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเปิดอ่าน นะครับ ช่วงช่วงณเวลาเนี่ยพี่ปุ๊กก็จะเริ่มมีมีคลิปการทำธุรกิจใช่ไหม นะครับ เราก็จะใช้วิธีเนี้ยนะครับในการ Copy แล้วก็ส่งไป นะครับ แล้วก็คอยติดตามทีมงานว่าทีมงานดูบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ โอเคไหม ถ้าว่าโอเคก็พิมพ์มาตอบด้วย นะครับ สิ่งที่แนะนำให้กับสมาชิกใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคลิปวิดีโอ พวกแผนรายได้และตำแหน่งกิฟฟารีน พวกแคตตาล็อกเข้ามาดาวน์โหลดได้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกคลิปเกี่ยวกับเมื่อเป็นสมาชิกใหม่ต้องเริ่มทำธุรกิจอย่างไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นคลิปที่ว่าเจ็ดบรรยายในห้องประชุมใหญ่อย่างเงี้ยก็ ก็บอกวิธีการทำงานแล้วก็ เป็นการนำเสนอในการพูดเปิดใจด้วย ถ้าว่าเราโทรไปแนะนำธุรกิจแล้วแล้วเขาเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ อาจจะเข้าใจประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแต่ยังไม่เคลียร์เท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ทุกคนก็มาฟังคลิปที่สามได้คลิปที่ว่าพี่พี่พี่ปุ๊ก โพสต์ปักหมุดเอาไว้ในกลุ่มทีมทีมใช่ไหม ใช่ไหมครับพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กพิมพ์พิมพ์พิมพ์ตอบมาหน่อยนะ แล้วก็ อันที่สี่ก็คลิปเข้าห้องประชุมออนไลน์ อ่านั่นแหละนะครับก็เวลามีสมาชิกใหม่เนี่ยเราก็จะแนะนำเนี่ยประมาณสามคลิปแล้วก็ให้เขาดาวน์โหลดแคตตาล็อกประมาณสองแคต ถ้าว่าเขาไม่ดาวน์โหลดก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรเพราะว่าเขาก็มีแคตตาล็อกในมืออยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่ว่าให้ ให้เขารู้เฉยๆว่าข้อมูลที่เขาจะมาดูมาศึกษาอะไรได้ต่อไปอย่างเงี้ยเวลาทีมงานแม่ทีมไม่อยู่เนี่ยคือตรงนี้นะอะไรแบบนี้ครับในโพสที่ปักหมุดดีมทีมเอาไว้ นะครับแล้วก็ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาที่ว่าจัดเป็นระบบก็คือว่าผู้นำนะครับผู้นำทุกคนเนี่ยตั้งแต่ Gold Star Up ขึ้นไปนะครับผู้นำแล้วก็พี่ปุ๊กด้วยแบบนี้นะครับ เวลาทำธุรกิจเนี่ยนะครับให้เราเนี่ย มีความเชื่อว่าเรา นะครับ น่าจะเจอมีโอกาสที่จะเจอคนที่แบบว่า สนใจการทำธุรกิจนะครับอาจจะสนใจมากสนใจน้อยแตกต่างกันไปแต่ว่าที่สำคัญตัวของเราเนี่ยต้องเป็นคนที่แบบว่า คอยส่งเสริมนะครับ ส่งเสริมแนะนำนะครับให้เขาเนี่ยเข้ามาเป็นว่าที่ผู้นำนะครับอย่าไปรอคนเก่งเข้ามานะครับถ้าว่าเรารอรอให้คนนู้นคนนี้มาทำเป็น Gold Star อะไรอย่างเงี้ย การทำธุรกิจของเรามันจะไม่เดินหน้านะครับส่วนใหญ่จะรออย่างนี้เราก็จะรอไปเรื่อยๆแล้วก็จะไม่เติบโตนะนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราเห็นใครสมัครเข้ามาเนี่ย พูดพูดจาดูแลดูคล่องแคล่วมีความสนใจทำธุรกิจดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากจะมีรายได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็พาเขาทำแบบจริงจังตามความต้องการของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ว่าสมัครเข้ามาเนี่ยมีจะมีประมาณ สามสี่ แบบคือเป็นผู้บริโภคแล้วก็สองเป็นแบบ status ไม่ชัดเจนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามเป็นแบบว่าสนใจทำธุรกิจอยู่แต่ว่ากำลังศึกษาแล้วก็ไปเรื่อยๆ แล้วก็สี่เนี่ยสนใจอยากจะมีรายได้อยากจะทำเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยเราก็สามารถที่จะส่งเสริมให้เขาทำธุรกิจได้เลยนะครับโดยไม่ต้องแบบว่ารอเวลาให้มันผ่านไปเรื่อยๆ นะครับเมื่อเขาเข้ามาเนี่ยประมาณสักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยหรือสามอาทิตย์หรือจะเร็วกว่านั้นก็ได้หรือสองวันก็ได้นะครับเราก็พาเขาเนี่ยมามาเป็นว่าที่โกก็ได้ นะครับก็ถ้าว่าเขาสนใจจริงๆแล้วนะนะครับอย่างเงี้ยเราก็จำแนกคนตามกลุ่มไปนะครับอ่าถ้าว่าเข้ามาเป็นว่าที่โกละนะครับคืออยากจะเป็นโกละก็คือว่า หนึ่งเลยนะครับอ่าก็ ก็เรียนรู้เรียนรู้คลิปนี้ก่อน อันนี้เป็นคลิปนะการสมัครสมาชิกผ่านระบบออนไลน์ใน part ที่สอง ในกลุ่ม Dream Team นะ นะครับแล้วก็สองวิธีการสร้าง Google AdWords นะครับ แล้วก็ต่อไปในอนาคตเนี่ยพี่ปุ๊กเนี่ยอาจจะต้องรีโมทเข้าไปทวน Google AdWords ให้กับทีมงานด้วยใช่ไหม อ่าแล้วก็สามเนี่ยเรื่องของการโทรไปแนะนำธุรกิจนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปก็ไปฟังกันได้แล้วก็สี่เนี่ยเรื่องของการปิดยอดธุรกิจ นะครับ แล้วก็ห้าเนี่ยแผนรายได้ตำแหน่งกิฟฟารีนนะครับสำหรับผู้ผู้บริหาร ระดับสูงขึ้นมาละ นะครับแต่ว่าใน part ที่สองนะครับอันนี้จะเป็นคลิปใน part ที่สองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะศึกษาศึกษาหลักๆจริงๆเนี่ยประมาณหัวข้อที่หนึ่งนะครับสมัครสมาชิกผ่านระบบออนไลน์แล้วก็ AdWords เนี่ยต้องลงมือทำแล้วก็ คลิปที่สามก็คือการโทรไปแนะนำธุรกิจอันเนี้ยนะครับเราก็มีการปรับเนื้อหาอยู่เรื่อยๆอ่า เช่นว่าเรื่องของการโทรไปแนะนำธุรกิจเนี่ยเราก็ปรับปรุงเนื้อหาไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็จะ ยกขึ้นมาคุยเลยถึงเกี่ยวกับ เว็บไซต์ ที่ผู้มุ่งหวังเนี่ยเขาจะได้รับถึงสี่ตัวแล้วนะตอนนี้นะครับมีเว็บไซต์ในการสร้างเครือข่ายใช่ไหม หนึ่งเว็บไซต์ในการสร้างเครือข่าย เว็บไซต์ในการซื้อของออนไลน์ นะครับสามเว็บไซต์ห้องประชุมออนไลน์ สี่เว็บไซต์เอาไว้สมัครสมาชิกผ่านระบบออนไลน์นะครับเดี๋ยวนี้จุดขายเนี่ยเรามีอยู่สี่ตัวละนะครับให้เราพูดไล่มาที่มาทีละเว็บไซต์ นะครับแล้วก็บอกถึงประโยชน์ที่ว่าจะได้จะได้รับเมื่อใช้ไอ้เว็บไซต์สี่ตัวแล้วเนี่ย นะครับประโยชน์ที่จะได้รับ นะครับแล้วก็ พูดชี้ถึงว่าถ้าว่าไม่มีมันจะเป็นอะไรขึ้นมันมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นถ้าว่ามีอ่ะดีแล้วเพราะถ้าว่ามีก็ดีแล้วก็ สนใจสมัครกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็ปิดการขายได้ง่ายประมาณนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ คนที่เข้ามาเป็นว่าที่ผู้นำนะครับว่าที่ผู้นำหรือหรือว่าผู้นำเนี่ยที่ว่ากำลังศึกษาอยู่เนี่ยก็ถ้าว่ามีเวลาว่างอันนี้คือ part ที่สามนะครับสไลด์เนี่ยคือ part ที่สามคือถ้าว่ามีเวลาว่างหรือว่าอนาคตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็มาศึกมาศึกษาคลิปต่างๆอะไรได้เช่นพวกคลิปต่างๆของพี่เชพี่อะไรอย่างเงี้ยอยู่ใน part ที่สามนะแต่ว่าถ้าว่ายังไม่มีไม่มีเวลาฟังเนี่ยก็ดูใน part ที่สองกับ part แรกก่อนเอาตรงนี้ก่อน นะครับเนาะ แล้วก็ การบริหารกลุ่มทีมงานนะครับกลุ่มก็ ตอนนี้นะครับกลุ่มของพี่พี่ปุ๊กเนี่ยก็จะมีสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่อยู่ กลุ่มใน Facebook นะครับกลุ่มแรกก็คือ ชื่อว่ากลุ่มกิฟฟารีน Dream Team กลุ่มกิฟฟารีน Dream Team เนี่ยก็มีก็มีรูปแบบการบริหารที่ ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะครับสืบเนื่องมาจาก เรามักจะเจอคำถามสุดฮิตว่า เป็นสมาชิกใหม่เนี่ยต้องศึกษาตรงไหนอะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหมนะครับกลุ่ม Dream Team ก็มีการปรับปรุงแล้วก็คือว่าจะมีโพสต์นะครับโพสต์ที่ปักหมุดเอาไว้ นะครับก็เวลา คุณตุ๊ก พี่ปุ๊กคุณหนิงพี่หน่าเงี้ยเชิญเชิญทีมงานใหม่ๆเข้ากลุ่มอย่างเงี้ยเราก็พิมพ์แนะนำตัวยินดีต้อนรับ คนนี้คนนี้เข้ากลุ่ม Dream Team นะคะแล้วก็อาจจะมีคอมเมนต์ต่อท้ายไว้ว่าไว้ว่า อย่าลืมศึกษาคลิปวิดีโอที่ปักหมุดไว้นะคะอะไรแบบเนี้ย นะครับสามารถศึกษาการทำธุรกิจจาก โพสต์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยมีคลิปสอนการทำธุรกิจอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาคนเข้ามาใหม่เนี่ยเขาก็อ๋อสามารถที่จะเริ่มทำธุรกิจโดยการศึกษาจากคลิปตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็สามารถที่จะ พิมพ์แนะนำสมาชิกใหม่แล้วก็ remark ต่อท้ายว่าสามารถศึกษาจาก โพสต์ที่เราปักหมุดเอาไว้หน้ามันมีคลิปสอนการทำธุรกิจคุณอยู่คุณก็จะได้ไม่ต้องวกวนหลงทางอะไรอย่างเงี้ยเวลาคนรุ่นรุ่นหลังๆมาก็ดูจาก part แรก part สองอะไรได้เลย นะครับจากกลุ่ม Dream Team นะแล้วก็กลุ่ม Dream Team เนี่ยก็เวลาใครไปซื้อสินค้าไปอะไรก็มามาเมาส์มาอะไรชวนกันขำๆสร้างบรรยากาศแล้วก็ใครเป็นผู้นำตั้งแต่ Gold Star Up ขึ้นไปเนี่ยบางทีเนี่ยต้องหัดเข้ามาโพสต์ด้วย นะครับอ่าอย่าอ่าอย่าลืมนะคุณตุ๊กคุณหนิงพี่ปุ๊กอะไรอย่างเงี้ยอย่าปล่อยให้เงียบนะครับพี่ปุ๊กอาจจะมาโพสต์แนะนำสินค้าวันละครั้งแล้วก็โพสต์แนะนำเกี่ยวกับวิธีการทำธุรกิจหรือว่าคำคมอะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจกันในกลุ่มเราด้วย นะครับประมาณนี้ นะ แล้วก็ หลุดสามรอบแล้วเจ๊หลุดหลุดหลุดอะไรหลุดฮะเสียงเจ็ดหลุดเหรอ เสียงเจ็ดไม่หลุดนะ อ๋อเสียงตุกตุกเน็ตตุกตุกตลอดแล้วก็สองนะครับสอง สองนะครับก็คือกลุ่ม The Best of Paradise ของ Dream Team นะครับกลุ่มนี้ก็คือว่าอาจะมีผู้นำเนี่ยอยู่ในกลุ่มนั้นนะครับจะมีผู้นำอยู่ในกลุ่มนั้นทุกคนเลยนะครับรวมทั้งตัวพี่ปุ๊กคือ Gold Star Up ขึ้นไปทุกคนเลยนะครับแล้วก็ให้ให้ผู้นำทุกคนเนี่ยนะครับพยายามเป็นแมวมองมองหาว่าที่ เมื่อมองหาว่าที่แล้วเนี่ยคือเราก็ต้องคุยกับเขาแล้วก่อนนะครับว่า สนใจอยากจะทำ Gold Star ไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ถ้าว่าเขาสนใจเนี่ยก็สามารถพาเข้ามากลุ่ม The Best of Paradise Dream Team ได้ คือในกลุ่มนี้ก็จะคุยเนื้อหาที่หนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุยถึงเนื้อหาที่แบบว่าจะส่งเสริมยังไงจะแนะนำยังไงให้สมาชิกใหม่เนี่ยเริ่มทำธุรกิจได้อะไรประมาณนี้ถกเถียงกันพูดคุยกันระหว่างว่าจะจะแนะนำให้สมาชิกใหม่ยังไงให้เขาเปิดบินได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับปัญหาที่เราเจออย่างเงี้ยปัญหาที่เราเจอในการทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเมื่อมีคนเข้ามาในระบบแล้วเราจะมีวิธีการดูแลยังไงอะไรเงี้ยพี่ปุ๊กก็อาจจะโพสต์เนื้อหาที่หนักขึ้น นะครับแต่ว่าเนื้อหาทั่วๆไปอ่อนๆก็ Dream Team ถ้าเนื้อหาที่แบบว่าเหมาะสำหรับว่าที่อะไรเงี้ยก็ ก็ the best of the best of paradise นะครับแล้วก็ในกลุ่ม ไลน์ นะครับกลุ่ม ไลน์ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแชทคุยกัน นะครับกลุ่ม ไลน์ นะฮะกลุ่ม ไลน์ ก็กลุ่ม ไลน์ พี่ปุ๊กก็จะมีกลุ่ม Dream Team ใช่ไหมเป็นกลุ่ม ไลน์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มทีมกลางของพี่ปุ๊กใช่ไหม พี่ปุ๊กอยู่ไหมฮะ จริงไหมเอ่ย อ่าเป็นกลุ่มทีมกลางของพี่ปุ๊กนะครับชื่อว่ากลุ่มดีมดีมอ่า Dream Team นะครับต่อไปผู้นำทุกคนนะครับคุณตุ๊กพี่นาอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณคุณตุ๊กพี่นาอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นเป็นระดับผู้นำ Gold Star Up ขึ้นไปแล้วใช่ไหม นะครับก็จะต้องมีกลุ่มทีมกลางของตัวเอง ถ้าว่าไม่มีก็ตั้งขึ้นมาแล้วก็ให้พี่ปุ๊กให้พี่ปุ๊กเนี่ยเป็นที่ปรึกษาในนั้น อ่าโอเคไหม พี่ปุ๊กก็ต้องอาจจะอ่าตั้งให้แล้วอ่าสำหรับผู้นำทุกคนใช่ไหมอ่าแยกเป็นทีมทีมไปแล้วก็พี่ปุ๊กอาจจะเป็นที่ปรึกษาในนั้นอะไรอย่างเงี้ย นะครับ โอเค ถ้าว่ามีมีพี่ปุ๊กมีโกมีโกประมาณหกคนอย่างเงี้ยก็ต้องมีกลุ่มทีมกลางของผู้นำคนนั้นหกกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย อ่าประมาณนี้ นะครับ แล้วก็สองนะครับกลุ่มว่าที่ Gold Star นะครับ คือเอาแบบว่าเอาไว้แบบว่าให้อ่าให้ข้อมูลที่แบบว่าเริ่มหนักขึ้นมาหน่อยเริ่มแบบวางแผนที่จะทำธุรกิจอย่างมีแนวทางอะไรอย่างเงี้ย ในนั้นเนี่ยก็จะมีผู้นำทุกกลุ่มเอ่อผู้นำทุกคนนะครับ กลุ่มว่าที่ Gold Star ก็จะมีผู้นำทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามเนี่ยที่ว่าใต้องค์กรของพี่ปุ๊กนะอยู่ในกลุ่มนั้น นะครับ สรุปนะคือกลุ่มว่าที่ Gold Star เนี่ยก็จะมีผู้นำทุกคนที่อยู่ในใต้องค์กรของพี่ปุ๊กเนี่ยอยู่ในกลุ่มว่าที่นี้ด้วย นะครับ แล้วก็ผู้นำทุกคนเนี่ยนะครับอมองหามองหาคนที่จะโตตามมาเป็น Gold Star เนี่ยก็คือว่าที่นั่นเองนะครับ คนไหนมีคุณสมบัติเหมาะสมและดูตั้งใจจริงก็เชิญเข้ามากลุ่มนี้นะครับ จะได้คุยกันในเนื้อหาที่ที่ที่แบบว่ามีทิศทางในการทำธุรกิจมากยิ่งขึ้น นะครับ เพราะว่าเราไปคุยเนื้อหาทิศทางในการทำธุรกิจ ที่เข้มข้นมากเกินไปในกลุ่มทีมกลางเนี้ยเผื่อเผื่อแบบว่าสมาชิกใหม่อย่างเงี้ยเขาอาจจะ ไม่ค่อยชอบอะไรคำเคร่งอะไรอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็สามนะครับก็คือกลุ่มผู้นำ นะครับกลุ่มผู้นำเนี่ยก็คือว่าเฉพาะผู้นำเท่านั้นนะครับผู้นำตั้งแต่ระดับ Gold Star Up ขึ้นไป นะครับก็มาอยู่ในกลุ่มนี้ นะครับเฉพาะผู้นำ Gold Star Up ขึ้นไปก็มาอยู่ในกลุ่มนี้เวลาใครเข้ามาอยู่กับกลุ่มว่าที่ใช่ไหมเวลาใครเข้ามาอยู่ในกลุ่มว่าที่แล้วก็เริ่มพัฒนาตัวเองเป็น Gold Star ได้แล้วนะครับก็จะถูกดึงเข้าสู่กลุ่ม ผู้นำ Dream Team อีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอ่าประมาณนี้ โอเคไหม ถามได้นะครับถ้าว่าพูดยังยังไม่เคลียร์อะไรเงี้ยถามได้นะ อ่าถามได้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะมีการจัดประชุมนะครับวางแผนขึ้นตำแหน่ง นะครับอ่าประชุมสำหรับว่าที่โกนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือว่าที่ Gold Star เนี่ย นะครับให้ขึ้นสู่ตำแหน่ง Gold Star นะครับผู้นำก็ต้องเข้าด้วยผู้นำทุกคนก็ต้องเข้าด้วยนะนะครับแล้วก็ ใครเป็นลูกของใครเป็นว่าที่ของใครเป็นว่าที่ของคุณหนิงเป็นว่าที่ของพี่ปุ๊กเป็นว่าที่ของพี่หนาเงี้ยก็พาเข้านะครับเราก็จะมีประชุมวางแผนขึ้น Gold Star กันทุกๆเดือนนะครับทุกๆเดือน ประมาณวันที่สิบห้าของเดือน นะครับ ทุกเดือนวันที่สิบห้าของเดือนนะครับเพื่อเป็นการวางแผนในการทำตำแหน่ง Gold Star นะครับแล้วก็เป็นการปรับขึ้นตำแหน่งอย่างเป็นระบบแล้วก็มีแบบแผนมากขึ้นกว่าเดิม นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็น วางแผนเนี่ยก็คือว่าเหมาะสำหรับว่าที่แล้วก็ผู้นำนะครับเราก็อาจจะยังไม่เชิญสมาชิกใหม่เข้านะเพราะว่าเนื้อหาเนื้อหาวางแผนขึ้น Gold Star อะไรอย่างเงี้ยเนื้อหาอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะสำหรับสมาชิกใหม่ถ้าว่าสมาชิกใหม่มาฟังอาจจะ ทำให้เขารู้สึกไม่ดีก็ได้นะครับเหมาะสำหรับ คนที่อยากจะเป็นโกเท่านั้น นะครับหรือว่าผู้ ผู้นำก็ก็ควรเข้ามาฟังเพราะว่ามันเป็นการได้เรียนรู้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นการฝึกฝนด้วย เพราะว่าบางทีผู้นำอาจจะรู้แล้วรู้แล้วแต่ว่ายังยังยัง ยังไม่ได้ลงมือทำให้เชี่ยวชาญอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องเข้ามาฟังนะครับฟังแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูแล้วก็อาจจะประยุกต์ก็ได้ นะครับ แล้วก็ นะครับคุณสมบัติของว่าที่โกนะครับที่ว่าจะมาวางแผนสู่ตำแหน่ง Gold Star อย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้องคอยดูคนด้วยนะ นะครับว่าเขาควรมีคุณสมบัติแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราจะพัฒนาเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับหนึ่งเลยนะครับมีเวลาให้กับการทำธุรกิจนะครับติดต่อสื่อสารกับทีมงานทั้งเฟซทั้งไลน์แล้วก็ทางการโทรศัพท์ด้วยนะ นะครับเพราะว่าอย่างทีมงานเจ็ดเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็โทรศัพท์คุยกันอะไรเงี้ยถึงองค์กรเติบโตได้ไงถ้าว่าแค่ แชทอย่างเดียวเนี่ยมันจะโตช้า นะครับองค์กรจะโตช้าจะจะพากันโตช้า นะครับสองนะครับสามารถเข้าห้องประชุมออนไลน์ได้เรียนรู้ได้นะครับ นะครับแล้วก็สามนะครับกล้าพูดคุยสื่อสารกับทีมงานนะครับ อ่าถ้าอย่างว่า อ่า พี่หนาอย่างเงี้ยมีว่าที่มาคนนึงใช่ไหม อ่าพี่หนาเริ่มต่อสายงานให้พาขยายสายงานพี่หนาบอกว่าโทรไปหาทีมงานบ้างนะเอาโทรไปแจ้งเรื่องการปิดยอดไม่กล้าโทรไปอย่างเงี้ยอ้าวจะพาเป็น Gold Star ได้ไหม ก็พาเป็นลำบากใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยก็ต้องคัดคนด้วย อะไรอย่างเงี้ย นะครับอ่าสี่นะครับมีความเข้าใจในเรื่องของอ่าการทำธุรกิจกิฟฟารีนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะมองเห็นข้อดีของกิฟฟารีนออนไลน์ ว่าดีกว่ากิฟฟารีนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะรู้อยู่แล้วนะครับอ่ามีอุปกรณ์สื่อสารมีอินเทอร์เน็ตนะครับถ้าว่าคอมไม่มีถ้าว่าใจรักอย่างเงี้ยอาจจะมีมือถือก็ได้อาจจะมีเลคเชอร์จดเอาก็ได้เพราะว่าบางคนเนี่ยมีแค่มือถือเล่นเน็ตได้เนี่ยก็ขึ้น Gold Star ได้ นะครับ แล้วก็หัวข้อถัดมาก็คือว่าอยู่ในตำแหน่งอะไรก็ได้ Star Bronze Star Silver Star จะอยู่ในตำแหน่งก็ได้ในตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ เดือนแรกจะมาเป็น Star จะพาขึ้น Gold เลยก็ได้ถ้าว่าใจเอาใช่ไหมนะครับแต่ว่าอาจจะต้องมีเครือข่ายอยู่บ้างแล้วประมาณ สามสี่ คน นะครับ เป็นคนที่คิดเชิงบวกนะครับหัวข้อต่อมานะครับต่อยอดธุรกิจตัวเองได้นะครับเป็นคนที่มีแรงใจมีแรงปรารถนาเป็นน้ำไม่เต็มแก้วเปิดรับสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ นะครับแล้วก็อีกข้อนึงสำคัญเลยนะครับเรื่องของการติดตามทีมงานของตัวเอง นะครับ อันนี้ต้องต้องแบบว่า ต้องมีการติดตามใช่ไหมล่ะ เราจะพาเขาขึ้นโก แล้วก็คนที่จะเป็นโกก็ต้องติดตามลูกทีมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม นะครับ แล้วก็ต้องรู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรต่อไป ไอ้ตรงคำว่ารู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรต่อไปเนี่ย เดี๋ยวมาฟังอีกทีวันที่สิบห้า นะครับ อ่า อย่างเช่นว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าตอนนี้พี่หนาเนี่ยไปเจอคนนึงเนี่ยเขาแลดูสนใจมาก อยากจะทำธุรกิจเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ย นะครับ พี่หนาก็พาท่านเนี่ยเตรียมคุณสมบัติให้พร้อม นะครับ เตรียมเอาไว้ให้พร้อมว่า อ้าว มีคอมพิวเตอร์ อ่าต่อเน็ตเรียบร้อย อ้าว เข้าใจกิฟฟารีน อะไรอย่างงี้ใช่ไหม มาประชุมออนไลน์ได้ อ้าว เช็คดูซิกล้าพูดกล้าคุยกับทีมงานไหม อะไรอย่างเงี้ย มีความเข้าใจในการทำธุรกิจกิฟฟารีนออนไลน์ อินเทอร์เน็ต อ้าว อาจจะอยู่บอนสตาร์ก็ได้ อ้าว แล้วเริ่มมีลูกทีมประมาณ สามสี่ คน อะไรอย่างเงี้ย นะครับ เริ่มทำ Google Network อย่างเงี้ย นะครับ ว่า เอ่อ ถ้าว่าคุณสมบัติลูกทีมว่าที่ Gold Star ของพี่นาเนี่ย เอ่อ โอเคแล้ว อย่างเงี้ย เราก็มาพาวางแผนทำ Gold Star ทุกๆวันที่ สิบห้า วันที่ สิบห้า รอบต่อไป ก็คือว่าวันที่ ที่ สิบห้า มกราใช่ไหม อ่ะ วางแผนทำ Gold Star วันที่ สิบห้า มกรานะครับ แล้วก็ขึ้น Gold Star ในเดือนกุมภานะ นะครับ ต่อไปจะเป็นแบบนี้นะ นะครับ โอเคไหม ล่วงหน้านะ ทำ ทำ Gold Star ล่วงหน้านะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮัลโหล
เดี๋ยวให้ดูนี่นิดนึงจะได้มองภาพออกกัน
ได้ยินเสียงพี่ปะ
อ่า อ่า เราจะพาใครมาเป็น Gold Star เราก็ต้องเตรียมคุณสมบัติเขาให้พร้อมก่อนนะครับ โอเค อ่า เช่นว่า เดือนนี้เป็นเดือนสิบสองนะ เดือนนี้เป็นเดือนสิบสองนะครับ เดือนนี้เป็นเดือน เดือน เดือนหนึ่งนะฮะ เดือนหนึ่งนะ อันนี้เป็นเดือนสองกุมภาพันธ์ ยังอยู่ไหม เดี๋ยวขอพูดภาพรวมให้ฟังนิดนึงนะครับ ช้า โอเคนะครับอ่าณเวลานี้เป็นเดือนสิบสองนะครับอ่านะครับณเวลานี้เป็นเดือนสิบสองนะฮะเราก็ในรอบต่อไปเนี่ยนะครับเราก็จะมีประชุมทุกๆวันที่สิบห้ารอบต่อไปก็จะเป็นวันที่สิบห้าของเดือนมกราใช่ไหม นะครับยังอยู่ไหมนะครับอ่าช่วงช่วงณเวลานี้นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับถึงประมาณสักวันที่สิบสี่มกรานะครับถึงประมาณวันที่สิบสี่มกราอย่างเงี้ย เราก็ต้องเฟ้นหาว่าที่ Gold Star อะไรอย่างเงี้ยใครทำมาได้หลายเดือนแล้วก็ ลองถามดูซิอย่างเงี้ยนะครับอยากเป็น Gold Star ไหมใช่ไหมถ้าอยากเป็น Gold Star ก็เตรียมตัวเตรียมตัวอะไรบ้างเตรียมตัวเรื่องของ part สองไงนะครับไปศึกษาใน part ที่สองในกลุ่ม Dream Team ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็ทำ AdWords นะครับ AdWords เริ่มเริ่มให้มันทำงานอย่างช้าเนี่ยประมาณสักวันที่สิบสี่ สิบห้า นะครับสิบสี่ สิบห้ามกรา นะครับสิบสี่ สิบห้าเดือนมกราคม นะครับเสร็จแล้วนะครับอา อาจจะทำก่อนก็ได้นะครับประมาณสักวันที่สิบมกราก็ได้ นะครับเพราะว่ากว่าจะทำกว่าจะมีคนเข้ามาสมัครเนี่ยอาจจะใช้เวลาหกวันนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะแนะนำให้ทีมงานเนี่ย นะครับเริ่มเริ่มเรียนรู้ในสิ่งต่างๆเริ่มเรียนรู้คลิปเกี่ยวกับแผนรายได้และตำแหน่งการโทรไปแนะนำธุรกิจการทำ AdWords แล้วก็ลงมือทำ AdWords อาจจะลงมือทำ AdWords ให้เสร็จสิ้นเนี่ยประมาณสักวันที่ สิบมกรานะครับแล้ว AdWords เนี่ยอาจจะมีคนเริ่มเข้ามาสมัครสักวันที่ สิบห้า สิบหกมกรา นะครับช่วงช่วง ตั้งแต่กลางเดือนมกรานะครับกลางเดือนมกราเป็นต้นไปเนี่ย นะครับกลางเดือนมกราเป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงแห่งการสร้างสายงาน นะครับกลางเดือนถึงสิ้นเดือนมกราเนี่ยนะครับแล้วก็ช่วงต้นเดือนกุมภาเนี่ยก็ยังจะสร้างอยู่ นะครับ แต่ว่าในเดือนที่เป็นเป้าหมายในการทำแต้มธุรกิจเนี่ยจะเป็นกุมภาพันธ์ นะครับจะเห็นว่าเราจะมีการ วางแผนเตรียมคุณสมบัติเอาไว้ตั้งแต่ ต้นเดือนมกราเลยใช่ไหมแล้วก็สิบห้ามกราเนี่ยเรามีการ action สร้างคนในองค์กร นะครับสร้างคนในองค์กร นะครับแล้วก็เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ปุ๊บ ว่าที่ มีคนในองค์กรแล้วนะครับเริ่มส่งเสริมให้ทีมงานใช่ไหมเริ่มส่งเสริมให้ทีมงานเนี่ย ซื้อสินค้ามาใช้ในครอบครัว เป็นตามธรรมชาติเนี่ยตั้งแต่กุมภาเลย นะครับถ้าว่า พูดกันง่ายๆคือว่าคนที่จะเป็น Gold ก็ต้องมี Silver Star ห้าสายใช่ไหม ทีเนี้ยนะครับ Silver Star แต่ละสายเนี่ยเขาซื้อสินค้าตั้งแต่ต้นเดือน นะครับซื้อสินค้าตั้งแต่ต้นเดือนอ่ะตัว Silver Star เริ่มมีลูกทีมลูกทีมก็ซื้อแล้วก็ Silver Star เขาก็ ไปเรียกว่าอะไรล่ะไปซื้อสายปลายเดือนกุมภาพันธ์ด้วย นะครับอ่าต่อมาปิดยอดรอบสองมีนาอีก เห็นไหม สามารถที่จะ cover ได้สามเดือนนะครับแบบนี้ถ้าว่าใครมีประสบการณ์อย่างพี่ปุ๊กอย่างพี่นาอย่างคุณตุ๊กอย่างคุณหนิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบมีประสบการณ์มองภาพรวมอะไรเห็นชัดเจนอย่างเงี้ย ความสำเร็จมันชัดมากนะครับความความสำเร็จมันชัดมาก ก็เห็นได้ว่าเรามีการเตรียมตัวตั้งแต่มกรา หา หาว่าที่มาเตรียมคุณสมบัติให้พร้อมศึกษาอะไรยังไม่ไม่เอ่อยังยังไม่ลงมือทำก็ทำซะนะครับแล้วก็เริ่ม action ตั้งแต่วันที่สิบห้ามกรา นะครับ action หาคนมาอ้าวหาคนมาตามระบบนะครับแล้วก็ เริ่มเริ่มติดตามติดตามให้มียอดธุรกิจเข้ามาในวันที่หนึ่งกุมภาตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาแล้วก็เดือนกุมภาทั้งเดือนเนี่ยเป็นเดือนแห่งการติดยอดติดตามยอดของทีมงานจนไปถึงมีนาสิบแปดมีนานะครับแบบเนี้ยนะครับแบบเนี้ยเนี่ยเป็น Gold Star ได้แน่นอน นะครับ แล้วก็วันที่สิบห้ากุมภา วันที่สิบห้ากุมภาเราก็จะมีวางแผนไปเรื่อยๆวันที่สิบห้ามีนาก็วางแผนขึ้นโกไปเรื่อยล่วงหน้าอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยเราก็หาว่าที่เข้ามาแล้วก็มาป้อนแล้วก็ติดตามงานเท่านั้นเอง นะครับ อาอาจจะยังมองไม่เห็นภาพเดี๋ยวมาฟังประชุมอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวก็จะมองเห็นภาพขึ้น นะครับก็คือว่าสรุปว่าจะพาเขาทำ Gold Star ในเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหม อ่าจะพาคนเนี้ยแลดูมีแววดีอย่างเงี้ยในใต้องค์กรเราอย่างเงี้ยนะครับจะพาทำ Gold Star ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับเราก็ ดูคุณสมบัติเขาเรียบร้อยแล้วนะครับเริ่ม action ตั้งแต่หนึ่งมกราไปเลยว่า ลองดูนะเดี๋ยวพี่นา พี่หนิงพี่ปุ๊กจะพาขึ้นโกนะลองทำตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ศึกษาตัวนี้อ้าวช่วยต่อสายงานตั้งแต่ วันที่สิบสี่ สิบห้ามกราลงมาเลยต่อมาสร้างสายงานมาอะไรมานะครับแล้วก็มา สร้างยอดกุมภาอีกที นะครับคุณหนิงหายก็ทำใหม่เลย นะครับทำก็ก็สร้างใหม่เลย นะครับ โอเคถ้าว่าใครไม่เข้าใจเนี่ยนะครับพี่ปุ๊กก็ส่งคลิปการวางแผนขึ้น Gold Star ย้อนหลัง นะครับให้ดูก็ได้วางแผนขึ้น Gold Star ในเดือนมกราคมให้ดูก็ได้จะได้มองเห็นภาพชัดขึ้นเพราะว่ามันจะต่อยอดจากเนื้อหาที่เราคุย วันนี้ไปอีกทีหนึ่ง นะครับพี่ปุ๊กก็ส่งไปอีกทีหนึ่งก็ได้ นะครับก็วางแผนก็จะมีวางแผนขึ้นทุกเดือนนะครับวางแผนเราก็จะทำล่วงหน้านะครับต่อไปก็จะมีวางแผนขึ้นเอ่อ เอ่อวางแผนขึ้น Gold Star ในเดือนกุมภาแต่ว่าวางแผนมกรานะวางแผนสิบห้ามกราแต่ขึ้นโกในเดือนกุมภาต่อมาเข้าเดือนกุมภาปุ๊บวันที่สิบห้ากุมภาก็จะวางแผนขึ้น Gold Star ในเดือนมีนา อ้าวต่อมาวันที่สิบห้ามีนาปุ๊บเราก็จะวางแผนขึ้น Gold Star ในเดือนเมษา อ้าวต่อมาวันที่สิบห้าเมษาปุ๊บเราก็จะวางแผนขึ้น Gold Star ในเดือนพฤษภาคมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่า อ่าพี่หนาคุณตุ๊กจะเป็น Paradise Paradise อะไรกันไป อ่าถ้าว่าใครไม่ขึ้นก็มามาทำกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยถ้าว่าใครขึ้นไม่ได้ก็มาวางกันใหม่ อะไรอย่างเงี้ย อ่าอย่างคุณหนิงแจ้งว่าทีมงานในองค์กรไม่มีเลยใช่ไหม คุณหนิงอยู่ไหมฮะ คุณหนิงแจ้งว่าทีมงานในองค์กรไม่มีเลยอย่างนี้ใช่ไหมคุณหนิงก็ก็มาวางแผนทำแต้มให้มาสี่หมื่นห้าอีกครั้งหนึ่งก็ได้ คุณหนิงอยู่ไหมฮะ อยู่เนาะยังอยู่เนาะ คุณหนิงก็ อ่าทำซ้ำนั่นเองคือคุณหนิงบอกว่าไม่มีคนในองค์กรเลยยอดอาจจะมาประมาณเอ่อ สี่ห้าพันอะไรอย่างเงี้ยคุณหนิงก็สร้าง silver สายงานในใต้องค์กรห้าสายเลยเป็นการเป็นการ เอ่อ ฝึกอีกรอบหนึ่งก็ได้ นะครับเพราะว่าการทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยเราก็ทำอยู่แค่นี้นะครับสร้าง silver แล้วก็สร้าง silver ห้าสายงานได้ Gold ต่อไปจะเป็น Paradise จะเป็นตำแหน่งอะไรก็ทำงานอยู่หน้าเดิม นะครับถ้าว่าเราทำงานอยู่หน้าเดิมถ้าว่าเราทำแล้วเราแบบรู้สึกสนุกแล้วก็ยิ่งทำยิ่งง่ายอะไรอย่างเงี้ยความสำเร็จมันจะมาเรื่อยๆแต่ว่าถ้าว่าเราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันยากนะยากนะอย่างเงี้ยความสำเร็จมันก็จะถอยห่างไป นะครับยังไงก็เดี๋ยวมาฟังอีกทีวันที่สิบห้ามกราแต่ว่าลองให้พี่ปุ๊กผู้นำลองให้ผู้นำในในในที่เนี้ยนะครับลองลองฟังคลิป วางแผนขึ้น Gold Star ในเดือนมกราก่อนก็ได้ นะครับ อยากให้เจดคุยเรื่อง AdWords ให้พี่หน่อย บอกเรื่องถึงความสำคัญในการอ๋อลง AdWords ก็คือว่าความสำคัญก็คือว่าเราต้องเราต้องเอ่อ เล่น keyword เป็นกลุ่มๆไปนะครับเล่น keyword เป็นกลุ่มๆไปเช่นว่า เออมันมีสไลด์เว้ย